ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ที่พระประแดงนะครับ เป็นองค์พระพิฆเนศที่ แช่บนเก่าที่สุดในประเทศไทยนะครับ นี่ดูท่านใกล้ๆนี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขอบารมีท่านนะครับ นี่นะครับ โอ้โห สุด นะครับ ดูดูท่านใกล้ๆนี่บารมีท่านนะครับ อืม ด้านนี้ด้านนี้ด้านข้างด้านอะไรนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูครับ ดูใกล้ๆบนนี้ใกล้ๆหน่อยได้เออ สวยๆใกล้ๆตรงนี้นี่นะครับ บทเสด็จพ่อรอห้าสวัสดีครับ อย่าเสียมาอย่าเสียเสียมาใช่ไหม กระทัดรัดครับ อืมฟิวนี้ไม่ ดูขลังมากเลยนี่พี่ไข่ นะครับนี่พี่ไข่นี่พี่ไข่นะครับ นี่นะครับป่าเดี๋ยวมาดูด้านล่าง ต้นไม้นี่นะครับ นี่นะครับ ต้นอ่านี่ครับ อยู่ตรงศาลพ่อหลักเมืองศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ดูนะครับ ประมาณสองร้อยกว่าปีนะครับ นี่นะครับ นะครับ เรามาดูด้านนี้ดูบรรยากาศครับ ฮะ
ทองยักษ์
เดี๋ยวก่อนแน่นหมดแล้วเนี่ย คุณลุงนี่ต้นอะไรอ่ะ
ทองโง่
ฮะ กี่ร้อยปีแล้ว
ทองโง่ หรือหนึ่ง
สองร้อยกว่าปีนะครับนี่
จงโง่
เยเซียมาเกียเซียชมดาสวัสดี อืม อืม ผมชื่อขุนหารชาญชัย ผมเป็นเจ้าพระยาอำเภอขุนหารนี่เป็นร่างทรงผม อืม โชคดีนะครับ
จ้ะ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 
ดีใจได้เจอนะ คุณนี่อยู่ตรงเนี้ย มาตั้งแต่แรกก่อนใครเลยใช่ไหม
ใช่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 
อยู่อ่ะเขาเรียกว่า ศิษย์ก้นกุฏิพ่อหลักเมืองเลยเนี่ย
จ้ะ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 
ขออัญเชิญนะพ่อหลักเมืองเด้อพระประแดงเด้ออย่าเสียมาอย่าเสีย แป๊บนึงแป๊บเดียวท่านมา ใช่ท่านมา อืม ขอบคุณขอบคุณที่เสียมากระเทศใช่ไหมสวัสดีครับท่านอย่าเสียมาอย่าเสียมาอย่าอะไร ให้พรผมหน่อย เออฮิชิบะยาเกียมากยาเสียชิบะยามายามายามายา โอ้ย
พอแล้ว
คุณ คุณ คุณพี่เขาเป็นร่างพ่อหลักเมืองพระประแดงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เป็นร่างพ่อหลักเมืองพระประแดง
ใช่
พี่ชายผมเป็นร่างพ่อหลักเมืองราชบุรี เมื่อกี้เขาทักทายกันใช่ไหมผมรู้คุณนานๆทีเจอกัน
จ้ะสวัสดีจ้ะ
แต่มือที ขอบคุณครับพ่อ
อ่า
ว่างๆผมมาเที่ยวใหม่นะครับ
จ้า
อืมครับ